เอานะคะ ตอนนี้นะคะผอขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ ตกใจนะคะ ครั้งแรกเลยให้จะไหนระบาดที่นี่ พอไงข่อย คืออยู่เด้อ เอาเด้อค่ะเด้อเอาเด้อเอาธรรมพานลูกพานหลานกะมามาโผดมาผายลูกหลานใส่อีพ่อ
อ่าเพิ่นบ่เคยเป็นเนาะ
สิได้ให้ลูกหลานได้กินได้อยากเอาสาธุลูกหลานขอเบิกบุญน้ำในอีพ่อเจ้าค่ะ
พี่น้องมา
อ่ะ เมตตาเมตตาเมตตา
วันนี้คึกคักนะคะ วัดป่าคำชะโนด
เอานะคะ เอา
ไหนเนาะปูจังคอยได้ขึ้นคักแท้มือหนึ่งผู้เทียกับบ่เป็นบ่
เมตตาลูกหลาน บ่บ่
บ่เห็นเพิ่นก่อนจักเทียได้ปูนี่
อืม หกศูนย์สามหมดนะ
หกศูนย์
โอ้เป็นจังได
จ้า
สาม ตาก็คือไหลบัดนี้
ค่ะ เป็นจังไดฮู้โตบ่นี่
โอ้เป็นจัง
เป็นจังไดครับ
จังไดเจ้า
ไดเป็น
เป็น
จังได้ฟ้อน
จังได
ยังไง
อ้าย
พอได้ยินเสียงดนตรีก็ได้เล่นใส่รถจังเป็นจังได
โอ
สั่นก็สั่นเมฆไหนแม่บ่หวานก็ปกติขึ้น
้
มาหวานก็ขึ้น
โอ้เบาหวานก็ขึ้น
เบาหวานขึ้น
เอาน้ำให้แล้วเนี่ยมีมีน้ำบ่
โอ้ย ขอโทษพี่ขอโทษน้องหลายๆเด้อเมื่อยพร้อมไหม
โอ้ยคุณนะ โอ
เต้นจนเบาหวานลำ
้เป็นเบา
ฝากฝาก
อีหยัง
จนเบาหวาน
หวาน
อีหยังแม่
ฝากจนฟาว
ขึ้นเลย
แม่หลายอีหยัง
เปล่า
โอ้
เราจะเคี่ยวมาเคี่ยวมาให้เรานั่งลงนั่งลงเบาหวานจะ
ไปอันขอเอากระดาษให้เพิ่นแน่
นั่ง
สิขึ้น
จ้ะ
นั่งนั่งก่อนก็ได้ครับเบาหวานขึ้นแล้ว
นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นลมนั่งก่อน
โอ้บ่ได้บ่ได้เด้อ
อ่ะถือให้เพิ่นเนี่ย
ค่ะตั้งกล้องไม่ทันเลยพี่น้อง
ถือถือหันหน้ามาใส่ข่อย
เอาอีกจักเพลงบ่นี่
มีมีมี
ฮะ
เบาหวานมันขึ้น
โอ้เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้นเอาข่อยแน่
โอ้
เบาหวานเราขึ้นเรา
ย
โอ้
สิช็อกเราว่า
โหมีน้ำกินบ่ครับน้ำกินแน่
มีน้ำบ่ มีน้ำ
สาธุขอขอกับปู่พ่อยาวเด้
โอ้คือสั่นสั่นแห้ง
อพ่อปู่แม่ยาเอ้ย
โอ้เพิ่นสั่นแล้ว
เสียสังแล้วเราสั่นเราสั่น
เพิ่นกำลังตั้งกล้องอยู่ก็ยังย่างไปย่างไป
อืม
ยังยังผ้าย่างก็ดอกกระเดียง
โอ้
อัน
ย่างไป
บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดจักเที่ยเนาะฮู้จักกันมาก็ได้
บ่
หกศูนย์สาม
อืม
พูดนะ
ใส่เจจินดา
พูดนะ
โอ้ยตัวใดเนาะปู่เพิ่นเขียนให้เด้เมื่อกี้นี่
พูดนะ
จักแล้วก็สิมันนี่บ่เพิ่นวางสิบ่แม่นบ่
ใส่ใส่ใส่เพิ่นเขียนอัน
ครับ
ยกจักบาทเด้อค่ะบาทนี้
แม่นบ่ครับแม่นบ่บ่จักนำเด้อนี่ก็บ่
ตีดูเจหกศูนย์
บ่จักน้ำเด้อ
จักนำ
สาม
แล้ววะ
บ่รู้นำเด้อ
ให้ให้ เอฟ ซี ตีเอาใช่ไหมคะ
แล้วแต่เพิ่นสิ
เอาจับ
เคี่ยว
พิจารณา
นิ่งๆ
หมาก
เอาโลด
ก็ได้ จับนิ่งๆก็ได้ค่ะ
ให้เราด่วนโอเค
เฮ็ดจังไดเนี่ย
เออเดี๋ยวสิเมื่อยเออ
ค่ะ
นี่เป็นเป็นจังซี่ล่ะ
หกศูนย์สามหันแล
แม่นมัน้เป็นจังซี่ล่ะ
วแนวนี้พี่น้อง
โอ้อยู่อยู่เฉยๆก็
เบิกทราบกระตกใจได้เพิ่นทิม
อยากลำเลยเหรอครับ
อยากล่ำอยาก
กล้องแมวหันเออ
รู้สึกตัวไหมครับตอนลำ
อยากมันสั่นมันมันสั่นตอนแรกมันสั่น
เออ
สั่นเลยอยากย่างไปใส่ดนตรีเลย
โอ้
อาเคี่ยวหมากให้แล้วเด้อ
ขนลุกครับขนลุกขนลุกขนลุกเลยครับผม
เคยเจอแบบนี้บ่เจจินดา
บ่บ่เคยเป็นนักเที่ย
ทั้ง
เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ค่อยกระสั่น
โอ้หกศูนย์สาม
เคี่ยวหมากให้แล้วเอาเด้ออีพ่อเอ้ยให้โชคให้มันให้ลูกให้หลานเคี่ยวหมาก
เปิดแล้ว
หกศูนย์สามนะคะ
เคี่ยวคำปูให้
เขียนเลขเลขก็ได้เพียงว่านี่ล่ะ
อืม
มันจังซี่ก็ดีจังซี่ตัวเนาะ
โอ้ อยู่เฉยๆก็อยากลำเลยนะครับ
อยากลำอยากลำ
เอาเราเบิ่งกล้องเนาะ
เบาหวานขึ้นเลย
อยู่ซื้อกับทีมกล้อง
เมื่อวานเมื่อยสั่นสิ
ยิ้ม
เนาะเจเนาะ
ล่มแล้วสิเมื่อยสิ
กองไปเลย
ทีมกล้องไปเลย
โคตรสิล่มแล้วว่างั้น
ฮะ
เมื่อยก็สิล้มลงหลาย
แล้วว่าเคี่ยวหมากให้เราเรามาขอเคี่ยวหมากนำแน่
บ่
เคี่ยวหมากด่วนเลย
ตีซอยกันเด้อพี่น้อง
จังซั่นเลขบ่เข้าว่าซั่น
พี่น้องว่าสิเป็นตัวใดเพิ่น
หกศูนย์สามนะครับ
ลงแป๊บเดียวได้เลขเลย คิดว่าเป็นเลขแล้วเนี่ย หกศูนย์สาม
แต่แต่เด็กก็บ่รู้เด้อ
วันนี้เป็นอีหยังที่แบบว่า
บ่รู้จักนำ
ประหลาดเนาะตั้งแต่มาคุณแม่ทุนกะ
บ่เคยจักเที่ย
เป็นสั้นเลยเนาะเห็นบายสีเออ
เคยเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ
บ่บ่เคยเที่ย
บ่เคยจักเที่ย
บ่เคยเที่ยมี
ครั้งแรกจนอายุ
จนได้กันกับยายจินดามาบ่ได้เป็นจักเที่ย
อายุจนปัน
โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ได้ยินเสียงดนตรีสั่นวืนๆๆๆขึ้นแล้วย่างใส่รถ
ครับ อืมเอาผมก็ได้ครับ
ทีมฮอดกล้องแหม
อืมเจ๊ก็จนได้เศร้าล่ำเนาะว่ามัน
บ่เจ้าจังไหนเนาะ
เป็นอีหยังวะเต้
เป็นอีหยัง
อืมได้เศร้าพุ่นน่ะเราบ่เคยเป็นบ่เจ๊
บ่
บ่เคยเป็นจักเที่ยก็เป็นบ่ได้
มันก็เป็น
สุเทียเพิ่นก็
โอ้เป็นคนขี้อายคือหยังนี่
บ่ปากเนาะเจ๊เนาะ
แมนอยู่ครับ เห็นเห็นเป็นคน
อืม
พูดไม่พูดนะไม่
เออ
บ่
ไม่พูดขอสัมภาษณ์ก็ยังยากอยู่
ว่าข่อยก็ตกใจคือกันเนาะ
จากเจ๊จินดายังตกใจเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นอีหยังทีมกล้อง
<laughs>
เอาสาธุเด้ออีพ่อมาผ่าน
เจ๊ สาธุ
ครับ
อืม
พออพ่อใหญ่สมหวังก็ให้สมหวัง
เพิ่นคือสมหวัง
สำเร็จสำเร็จแม่นเพิ่นชื่อสมหวังสำเร็จ
สำเร็จ
อ่าสำเร็จขออะไรหัดทรัพย์อันนี้ขอให้เมตตาลูกหลานมื้อนี้สีเขียวคำหมากอยากคำพูดคำโศกคำหมานขอให้แม่นขอให้ใช่
ไปลาวได้บ่ว่าซั่นไปได้อยู่เด้เนาะไปลาวได้บ่
สาธุ
ไปได้อยู่เด้หกศูนย์สามมื้อนี้เลขลาวออกอืม
ไปได้ไหมครับป๋า
แล้วแต่เอฟซีเนาะ
เสี่ยงเบิ่งแล้วเนาะเที่ยเพิ่นให้
ครับ
โชคให้
ค่ะ
อืม
ลาภให้ตัวเลข
ครับ
ไปลาวฮานอยไปเบิดแล้ว
อืมแล้วแต่เนาะ
สามารถไปต่างประเทศได้นะครับ
เที่ยมันปังมันหยังก็ถือว่าปู่เพิ่นนี่สุดยอดแล้ว บ่มีไผใหญ่กว่าปู่ดอก
เอาเจ๊ก็ว่าสิให้ปู่กินเจ้า
เออ จะไปเคี้ยวเองโอ้ย
เกี่ยวแท่งเกี่ยวบ่ได้
อยากให้ก็คือว่า
ตาม
เอาเหรอ
ที่กี้ที่กี้ที่ว่าสิเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้
อืม
เกี่ยวว่าได้เห็นบ่จ้าเป็นหยังจ้า
อืม
มันกัด
โอ
ผมก็เข้าใจว่าจะให้
มันบ่โตนข้อย
้
เจ๊เข้าปากเจ๊จินดาเลย
จ้า อ่า
โอ้โหโอ้
โอ้
เต็มกล้องเลย
ย ไปซ้ำมันให้แต่มัน
อืม
อืม
เอาบาทนี้เหลือเพลงที่สาม
อืมมันไม่เจ้าเที่ยวพลัง
ฮะ
เจ้าเป็นผู้เที่ยว
เออ
เออเจ้าคือเขี่ยวก่อนเล่าเจ๊
ไปสูบยาแทนได้บ่
บ่ของเราเขาคือเขาคือบ่ห่าง
เขี่ยวแน่ปูเพิ่นมา จ้ะ อืม
บ่มันเก้าอันจริงอ่ะ
ไปเกี่ยวบ่เกี่ยวมันสิบ่ได้อีว่า
อื มหาได้ถือสามโตเฮ็
อืมใช่ครับ
อืม
ดจังใด
แทนที่จะเอาคำมาไปเข้าปากตัวเอง
บอก
โอ้ยเจ๊
เจ๊เอ้ยเจ๊ว่าเจ๊
อืมแล้วห่างแล้วบอกว่าบ่แม่นเก้าไม่ไงไอ้หนูอ่ะ
เจ๊เอาเข้าปากเสยเลยว่าซั่น เอฟซี
เออ
ว่า
เอฟ ซี ว่าเจ๊จินดาจับปากเข้าปากเฉยเลย
อืม
ก็เลย
เอาอีกจักเพลงบ่ไอ้
อุ้ยเบาหวานมันขึ้น
เบาหวานขึ้นโอ้ขอโทษทีไม่ไหว
คือสิบ่ไหวดอกเด้อคือสิบ่ไหวบ่ไหวเงินสิล่มแล้วมัน
โอ
โอ้เอาพัก้
อืม
คนบ่ไหว
พักก่อนครับผม
ค่ะค่ะเอาโอเค
เอาได้สามตัวเลยนะฮะ
โอ้ย
ขอโชว์อีก
งวดหน้าจึงเอาใหม่
ขอโชว์อีก
หมดนากันถึงนี่มาพอกันอีกเด้อ
เดี๋ยวเที่ยเพิ่นให้มี มีวาสนาได้จะได้รับทรัพย์
เอากลับกลับหัวด้วยนะครับผมหกกับเก้ากลับหัวด้วยนะครับ
แม่นจ้า สามจอกพอดี
อืม ครับ
มามือนั้นถูกกันทุกคนนะคะ เจ๊จินดาก็บอกถือ บอกถือนะคะ เพราะว่าเลขมันอัน
<laughs>
ว่าให้เขาจะว่า
อืม
คนสวยไปซื้อหาศูนย์พะนะ
ครับหกศูนย์สามนะฮะ
อ่ะอีหยังก็อั้นเบิดเนาะ อืมอืม
วันนี้ห้ามอันเด้อว่าติ
ครับ เอาเข้าปากตัวเองเฉย
ใครเล่นโก
ถามเจจินดา
อืม
เอา
เอาสาธุ
เพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวซะบ่
มา ให้ซื้อกล้องคายเนี้ยจังไรจังมาติ่ง
อืม มันตามัน
หืม
สาธุ
เกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเนาะเมื่อกี้ก็ตั้งกล้องแทบไม่ทันเนาะค่ะ
อ๋อ ครับ
ใครให้เบิ้งตรงๆเลยฮะ
เออพอดีว่าจังหวะเบิกทรัพย์อันโล่งไหลพอดีเพิ่นขึ้นไหม
อืม อ่า
เบิกทรัพย์ก็ขึ้นน้ำเพิ่นได้พี่น้อง <laughs> เขามาเบิ่งใหม่เด้อ
<laughs> โอเคไหมคะ
ไม่ฝันไม่อะไรเลข
ยาย
ลำเอาทรงเอานะคะ
หกศูนย์สามนะครับ ไม่เคยเป็นใช่ไหมครับผม
บอก
เบอร์ จนเล่าอายุป่านนี้แล้วบ่เคยเป็น
เจก็งง
ตั้งแต่เกิดมาเลยใช่ไหมฮะ
จักเทื่อ อืม
เอา
ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
นี่ครั้งแรกของพ่อสมหวังใช่ไหม
มัน
พ่อสมหวังคือจะสมหวังแล้วก็ให้สมหวังเด้อบาทนี้พี่น้อง
หกศูนย์สาม นิมนต์ปู่นะครับผมทีนี้
ปูสิมาอีกวะ
อ่า
ไปลาวไหมแล้วแต่ เอฟ ซีพิจารณา
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถเบิกทรัพย์นาคีหนึ่งห้าศูนย์วันนี้
โอ้ยเจ้าคือใจตรงข่อยแท้
อืม
ไปได้เลยโอ้เพิ่นซิมใส่หูเจ้
อืม
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งไปลาวได้เลย
สาธุรวยนะคะทะเบียนรถ
ข่อยตื่นเต้น
เบิกทรัพย์นาคีวันนี้จะเป็นทรัพย์ลาวพัฒนา พร้อมทั้งทรัพย์ฮานอย
ส
เขียนแน่
มันว่า
าธุครับ
เขียนแน่เจ้อันเขียนใส่กระดาษ
คอยกับบ่ฮู้คอยฮู้แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่า
เออ
รู้สึกว่าอย่างไรซึ่งตรงกันถามกับ
เออ
ถามกับหาเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเรียกหา
เออใจตรงกันเลยเบิกทราบก็ว่า ตัวนี้ล่ะสิไปลาวมือนี่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ปากกาเด็ก ว่างอยู่หัน
ทะเบียนรถหนึ่ง
ว่างอยู่ข้างแล้วนั่น เห็นบ่เห็นบ่น้อง
หนึ่งห้าศูนย์ของเบิกทรัพย์นาคี
หนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งวันนี้
ใช่ใช่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
จะเบิกทรัพย์รายวันวันนี้เพิ่นว่า
อันนี้อันนี้ไปรัฐบาลของปู่ท่านไปรัฐบาล
แม่ เพิ่นบ่ฮู้จักฮานอย
ปากกาออกมา
โอ้
เพิ่นบ่ฮู้จักแม่นบ่
อืมเพิ่นบอก
ครับ
เพิ่นบ่ฮู้จักลาว
สูสิเอารายวันกินข้าวมื้อนี้สูเอาทะเบียนรถอีหยังนี่เพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อ
ข้อยก็บ่รู้ว่าทะเบียนรถอีหยังฮู้แต่ว่าหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้า